ของถูกและดีมีอยู่จริง พบกับฮุนได เคาน์ตี้ มินิบัสขนาดใหญ่ 18 ที่นั่ง ด้วยเครื่องยนต์ 3.9 ลิตร ดีเซล 4 สูบ มีความกว้างของตัวรถอยู่ที่ 2.35 เมตร ยาวอยู่ที่ 7.85 เมตร และสูงอยู่ที่ 2.75 เมตร เปิดปิดระบบไฟฟ้า เข้ามาดูภายในห้องโดยสารที่กว้างขวางและโปร่ง เบาะหนังทุกที่นั่งและมีที่พักแขน ท้ายสุดจะมี 4 ที่นั่ง พวงมาลัยยูเอปรับขึ้นลงเลือกซ้ายขวาได้ เครื่องเสียงเล่นแผ่นซีดี USB มีลำโพง 6 ตัว ด้วยเกียร์ 5 สปีด มีช่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ เก็บของได้เยอะ เก็บแบบจุใจกันไปเลย และอย่างที่บอกไป เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ 140 แรงม้า เครื่องยูโร 3 รองรับน้ำมันดีเซล B7 ความจุถังน้ำมัน 95 ลิตร อัตราสิ้นเปลือง 6-7 ลิตร